สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ พอดีวันนี้อยากจะซีลเหรียญเก็บให้แบบ อยู่กับเราเป็นนานๆสักหน่อยนะครับผม ก็เริ่มจากการเอาเหรียญนะครับ แล้วเราจะมีซองแก้วใส่นะครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้เป็นเหรียญ ที่สภาพแบบเดิมๆเห็นไหมฮะผิวสวยๆอยู่นะครับ อายุก็สี่สิบกว่าปีนะตั้งแต่ปีสองสามแล้ว นะฮะถ้าเราเก็บไว้ในถุงปกติโดนอากาศเนี่ยเดี๋ยวสนิมก็จะขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะเอาซองแก้วนะครับเพื่อนๆ ที่ขนาดไซส์พอๆเขาเนี่ยนะ ใส่เขาไว้นะครับ เนื้อผงก็ทำได้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำหลายสิบองค์เลยนะครับ อ่าเนี่ยซองแก้วใส่แบบนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับพอใส่เข้าไปนะ อ่าจัดแต่งให้อยู่ตรงกลางนิดนึงนะ เอาแบบสวยๆเลยนะ อ่า เนี่ยนะครับดันไปให้สุด อ่าอยู่กลางๆนะ แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมตั้งใจว่าซีลเสร็จนะผมจะใส่ถุงซิปอีกที อยู่ประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวใส่ไปจะแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องแบบหนีบแล้วก็ให้ได้ไซส์ประมาณนี้นะ ถึงจะสวยเราก็จะมีที่หนีบแบบนี้นะครับเป็นเหล็กนะเราจะได้ไม่ร้อนนะครับ อ่า เนี่ยนะครับก็กะว่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูว่าอ่าจะใส่เข้าไปในถุงเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะ พอดีเลยนะก็อยู่ราวๆนี้นะครับ เนี่ยนะ มองให้เขาแบบตั้งฉากนะมันจะได้สวยนะครับ แล้วก็ง่ายๆนะ ตัดนะครับเพื่อนๆตัดให้เหลือแบบประมาณสัก มิลสองมิลนะใกล้ๆกับขอบเหล็กเลยนะครับ เนี่ยนะ ตัดลงไปนะ ส่วนนี้ก็จะทิ้งนะครับเนี่ยก็จะเหลือเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ยนะ ตรงขอบนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไฟมาลนนะครับ อ่าเนี่ยไฟแช็กเตรียมไว้แล้วนะครับจะร้อนมือหน่อยถ้าเป็นอันนี้เขาเป็นเหล็กก็ไม่ร้อนนะ เมื่อก่อนบางทีใช้กล่องพลาสติกทำนะครับตอนนี้ใช้เหล็กจะสะดวกกว่าเนี่ยนะ ก็ลนไปเลยนะเพื่อนนะแล้วเขาก็จะปิดอารมณ์เหมือนเราลนถุงขนมสมัยโบราณนะครับ เขาก็จะซีลตัวเองนะ ปิดกันเนี่ยนะลนไปได้เลยเพราะว่าเขาจะไปสุดที่แค่ขอบเหล็กนะ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ อันนี้ผมลนก็เยอะได้ไหมครับเพราะว่าเขาก็ไม่ละลายมากไปกว่านี้แล้วเพราะเขาถูกเหล็กบังคับไว้นะครับ อ่าเนี่ยนะ เสร็จแล้วนะครับทีนี้อากาศก็จะไม่เข้าละเห็นไหมครับ เนี่ยนะ เห็นไหมฮะขอบเขาก็จะสวยเรียบเนียนเนี่ยตรงนี้นะเห็นไหมครับที่โดนไฟ นะครับก็จะสบายสบายละทีนี้เก็บแบบนี้เลยก็ได้นะแต่ผมอะ จะใส่ไปในถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะได้ป้องกันอีกระดับหนึ่งนะสองชั้นอย่างเงี้ยสบายใจได้เลย นี่เรารูดอย่างนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่นะ อ่า อ่า เห็นไหมครับเรียบร้อยนี่เห็นไหมพอดีทุกอย่าง อีก สามสี่สิบ ปีก็ สวยสภาพประมาณนี้ได้เลยนะเพราะว่าเราเก็บแล้วก็ทิ้งลืมได้เลยนะครับ เวลาจับเหรียญอย่าไปเอามือไปแตะตรงหน้าเหรียญนะครับเดี๋ยวจะเป็นรอยนิ้วมือนะเราจับตรงขอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ อ่าต้องรักษานิดนึงนะต้องจับขอบอย่างเดียวนะห้ามไปจับแบบนี้นะครับแต่อย่างนี้เราซีลแล้วเราจับอย่างนี้ได้ละแต่ถ้าตอนยังเป็นเหรียญเปลือยเราต้องจับขอบแบบนี้นะครับนะ อ่าช่วยกันถนอมเขาไว้นะครับอ่า อันนี้เสร็จเป็นหนึ่งละเดี๋ยวผมจะทำเนื้อผงด้วยนะครับวันนี้พอดีได้พระปางประทานพรของหลวงปู่ดูมา สวยมากๆนะครับก็ อยากจะเก็บเขาไว้แบบให้ค่อนข้างดีหน่อยนะ เดี๋ยวจะซีลสององค์นี้เอาเริ่มให้องค์ดูเนื้อผงก็ทำได้นะครับ เหมือนกันนะ อ่า เนี่ยนะครับ เป็นองค์ขนาดประมาณสัก สองจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด เซนนะฮะอารมณ์เหมือนพระของขวัญนะสวยมากๆเลยนะ นี่ฮะเนื้อหาดีมากๆนะฮะมีรอยขูดที่ผิวหลังแล้วก็มวลสารสวยนะ เนี่ยจะส่องให้ดูสักนิดนึงนะครับ เห็นไหม สวยงามมีรอยคราบน้ำมันตังอิ้วรอยนะฮะ เนี่ยขูดแล้วก็เม็ดดำแดงขาว เต็มไปหมดนะฮะสวยจริงๆเลย เพราะฉะนั้นอยากเก็บไว้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยก็ต้อง ซีลนะครับเพื่อนๆอ่าเหมือนกันเลยครับแต่เนื้อผงระวังนิดนึงนะครับเขาก็ไม่เหมือนเนื้อโลหะนะอาจจะต้อง ค่อยๆระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะใส่เข้าไปนะ ปกติผมจะไม่ใช่ได้มือดันเนี่ยผมจะใช้หาอะไรที่มันอย่างเงี้ยดันเข้าไปนะ เนี่ยนะเอาแค่พอรู้สึกว่าเนี่ยอันนี้ไม่สุดนะเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวแผ่นพลาสติกเขาจะกดลงไปที่เนื้อผิวพระนะ อาจจะเว้นช่องให้เขาหายใจนิดนึงอ่ะอย่างเงี้ยนะอย่าไม่ต้องกดให้ตึงนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่ไปในถุงแล้วก็ซีลตรงนี้นะ อ่า นะครับหนีบระวังนะระวังหนีบโดนเนื้อผงนะครับอันนี้ อันตรายทีเดียวนะ อ่าเดี๋ยวลองดูสิ อ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวลงลงมานิดนึง เนี่ยนะครับมองให้ฉากๆนะเพื่อนพอฉากๆแล้วมันจะตัดแล้วมันจะตรงโดยอัตโนมัติเนี่ยตรงนี้ฉากเป็นสี่เหลี่ยมนะ เนี่ยนะครับโอเค ตัดเลยครับตัดชิดขอบเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ นี่นะโอเคเห็นไหมฮะ นี่นะชิดขอบเนี่ยเหลือประมาณสองมิลอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลนได้เลยนะ นี่นะครับ ลนไปเลยนะฮะ อย่างนี้นะ พอไปถึงขอบเหล็กอ่ะเขาก็จะไม่ละลายละเขาจะติดกันแน่นนะ เนี่ยนะครับ นี่เราก็จะได้แล้วนะ โอเคเห็นไหมฮะ เรียบร้อยงดงามนะขอบสวยนะครับ จัดให้กลางๆหน่อยอ่าเสร็จแล้วก็รูดถุงซิปนะครับใช้รูดนะ อ่าใส่ลงไป เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับเรียบร้อยนะ วันนี้เราก็จะได้พระที่เราซีลแบบนี้เก็บรักษาไปอีกหลายสิบปีได้สบายๆนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับการซีลพระง่ายๆนะกับถุงแก้วแล้วก็ใส่ถุงซิปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อถนอมผิวพระให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับพระอายุสี่ห้าหกสิบปีละก็อยู่ไปอีกได้เป็นอีกนานนะครับเพราะพลาสติกเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีนะกว่าจะย่อยสลาย ก็จะครอบคลุมพระให้เราได้นะ ใช้กันจนลืมเลยนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ